สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 29 August นะคะ ก็ มาช้านะวันนี้ก็ <laughs> สัปดาห์ที่แล้วหายหน้าหายตาไปนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าติดภารกิจที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็กลับมาแล้ว ก็น่าจะมีเวลาวิเคราะห์ให้ทุกวันช่วงเวลาใกล้เคียงเดิมเนาะโอเค วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กรอบของราคา weekly นะคะ เมื่อวานที่อธิบายให้ฟังไปในช่วงของ Let's Trade Live นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่พลาดนะคะ ก็ ทาง YouTube ก็เป็นไลฟ์ให้เนาะ แล้วก็ ว่าใครที่ติดตาม Trading Spartan Page นะคะ ก็ไปดูตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าวิเคราะห์รายวันนี้ก็ทำเป็น เดิม กรอบราคา weekly ของเราวันนี้นะคะ อยู่ระหว่าง 1987.34 นะคะ กับ 19 ขอโทษค่ะ 1892.88 นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยกรอบล่างเนี่ยสร้างกรอบลงมาชัดเจนแล้วนะคะ ว่าแข็งแรงอยู่บริเวณ 1892 นี่แหละนะคะ ซึ่งความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าจุดนะ เห็นสัญญาณของ Blue Dot มาข้างล่างแล้วก็แท่งสีเขียวนะคะ ก็คือราคามัน rebound ขึ้นจาก support แนวนี้นะคะและตอนนี้นะคะกำลังขึ้นมา test EMA 50 ที่มันพยายามจะทะลุลงมานะคะ แรงซื้อแรงขายสัปดาห์นี้นะคะ แรงขายพักตัวค่อนข้างแรงนะ ส่วนแรงซื้อนั้นยังไม่ได้มาเต็มที่นะคะ แต่การที่ราคา rebound ขึ้นแรงขายพักตัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของ weekly คือราคายังวิ่งติดอยู่ในกรอบราคาของ Time Frame Weekly ค่ะ แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างว่า จะทะลุผ่าน EMA 50 แล้วไป EMA 200 หรือเปล่า แต่อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นภาพใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันที่ภาพเล็กด้วยนะคะ แต่ว่าเห็นภาพใหญ่ๆตอนนี้คือมันเข้าอยู่ใน Channel ของ Time Frame Weekly นั่นเอง โอเค มาดูกันที่ Time Frame Daily นะคะ กรอบราคาของ Daily นะคะ ตอนนี้ด้านบนนะครับยังเซตตัวอยู่ข้างบนอยู่เลยนะที่ 1982 แล้วก็ข้างล่างนะคะอยู่ที่ 8848 นะคะ ซึ่งลงไปทำ new low ล่าสุดบริเวณนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นกรอบใหญ่เกือบเท่ากันเลยนะคะ กับมุมมองของ Time Frame Weekly นะคะ แต่ระหว่างทางนะคะของ Channel นี้ตรงกลางของ Channel เป็นจุดที่ EMA 50 ตัดกับ EMA 200 พอดีครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแนวต้านใหญ่นะคะของมุมมอง Time Frame Daily นะคะราคาก็ rebound จาก support ข้างล่างขึ้นมาค่อนข้างแรงกำลังเดินทางขึ้นมา ทดสอบ EMA 50 กับ EMA 200 บริเวณนี้นะคะซึ่งเป็นแนวต้านโดนทดสอบแนวต้านนั่นเองนะคะ ซึ่งจุดที่เรามองว่าเฮ้ยมีโอกาสขึ้นไป test ได้อีกคือตรงนี้นะ ถ้าเป็นมุมมองใหญ่ของ Time Frame Daily นะ เลเวลเลยบริเวณราคา 1939 ถึง 1940 นะคะ โอเค อันนี้คือมุมมองใหญ่ แต่เราเริ่มเห็นสัญญาณของ Red Dot มานะคะ ก็หมายความว่าแรงขายกับแรงซื้อเนี่ยอาจจะมีไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ก็คือมันอาจจะแบบเริ่มชะลอในการขึ้นแรงๆได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นแนวต้านสำคัญ มันเจาะจะ test อยู่ แต่ว่าสิ่งที่ต้องดูถัดไปคือ test แล้วผ่านหรือเปล่านั่นเองนะครับ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ แรงขายพักตัวแรงเลย แล้วก็แรงซื้อก็ยังมาไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เราเห็นนะคะว่าที่ time frame daily เองตอนนี้เป็นขาลงอยู่นะ แล้วกำลัง rebound ขึ้นมาทดสอบ LMA 200 อีกครั้งหลังจากที่ทะลุผ่านลงไปค่อนข้างไกลทีเดียวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น LMA 200 ตอนนี้กำลังจะ turn เป็นแนวต้านสำคัญที่ราคาจะต้องทดสอบให้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือของ daily มาดูกันต่อที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ time frame 4 ชั่วโมงเซตกรอบใหม่อยู่ระหว่าง 1912 กับ 1925 นะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนั้นราคามีการปีนตัวขึ้นมาได้นะ เพื่อที่จะทดสอบ LMA 200 นะคะของ time frame ให้สำเร็จนั่นเอง แต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ย เจอสัญญาณ Red Dot เนี่ยอาจจะเริ่มชะลอในการขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นด้านบนวันนี้นะคะ จุดวัดใจสำคัญอยู่ที่ 1925 นั่นเองนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน แต่มุมมองโดยรวมแล้วถ้ามันไม่ผ่าน 1925 เนี่ย วันนี้มันมีโอกาสวิ่งติดอยู่ในกรอบนี้นะ กรอบ 1925 กับ 1912 นั่นเองนะคะโอเคแรงซื้อแรงขายของ time frame นี้นะคะ ส่วนแรงขายที่ขอโทษแรงซื้อที่มีมาก่อนหน้านี้นิดนึงเนี่ยตอนนี้เริ่มพักตัวเล็กน้อยนั่นเองครับ ซึ่งมันก็อาจจะสัมพันธ์กับการที่มันขึ้นมาทดสอบ LMA 200 ก็ติดอยู่แนวต้านนี้นั่นเองค่ะ ก็รอดูจบแท่งว่าจะมีโอกาสผ่านหรือเปล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวตัดสินคิดว่ามันจะอยู่ที่ time frame เล็กนะ ถ้ามุมมองใหญ่คือมีโอกาสวิ่งติดอยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมง sideway กรอบกว้างแต่ว่าความชัดเจนว่าเฮ้ยมันจะไปทางไหนก่อนเนี่ยอาจจะต้องดูเล็กกว่านี้เอาไปดู15 time frame M15 นะคะ หลังจากที่ราคาน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนะที่แบบปรับตัวขึ้นสูงมาติดที่ 1925 นะคะทุกคน ก็มีการเลี้ยวราคากลับลงมานะคะ เด้งเชือก EMA 50 แล้วขึ้นไปใหม่นะคะ พยายามที่จะ test แนวต้านเดิมแต่ยังไม่ได้ทำ new high นะลีลาอยู่ตรงนี้ทีเดียวนะคะ เห็นยอด high ของ time frame นี้ลดนะคะ ก็มันเหมือนกับว่าราคาย่อตัวลงมาทดสอบ EMA 50 อีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาติดตามดูนะคะ มันย่อตัวลงมาทดสอบ EMA 50 แล้วติดอยู่ที่ support 1921 ถ้า rebound ถอยขึ้นไปหน่อย รอบนี้ไม่ควรจะผ่าน บริเวณนี้นะ ราคาถึงจะมีโอกาส กับย่อตัวลงแรงกว่านี้นะคะ คือโซนนี้นะคะ โซน 1925 นะคะ ไม่ควรเลยนะ ก็คือไม่ทำ new high นะ โอเค ถ้าถอยถอยยึกยักยึกยักแถวนี้แล้วไม่ทำ new high นะคะ ราคาถึงจะมีโอกาสปรับตัวลงมาใหม่ เพื่อที่จะหลุด 19 1 1921 แล้วก็เลเวลถัดมาคือลงมาทดสอบ LMA 200 ของ time frame 4 ชั่วโมงนะที่บริเวณราคา 1919 นะคะ แล้วก็เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือกรอบล่าง 4 ชั่วโมงที่ 1912 นั่นเองนะ โอเค อันนี้คือในกรณีที่แบบ ยังไงวันนี้ก็ไม่ผ่านโซนนี้ 1912 โอเค เพราะฉะนั้นเช็คข้างล่างไว้ด้วยนะคะจุดสำคัญที่เรามองว่ามีโอกาสในกรณีที่หลุดนะคะ 1921 ก็คือกลับลงมา test กรอบล่างของ 4 ชั่วโมง แต่ถ้าหลุดกรอบล่างของ 4 ชั่วโมงนะคะเลเวลถัดไปของ support สำคัญนะคะ ก็คือบริเวณนี้นะ เลเวลถัดมาคือบริเวณราคา 1903 นะคะ และถัดลงมาอีกนะคะ คือสุดระยะสวิงรายวันของ วันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ 1899.42 นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เห็นข้างล่างในกรณีที่แบบว่า จะขอพักตัวหรือว่าเทขายทำกำไรก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วหลุด 1921 อันดับที่2นะที่บอกว่าถ้าถอยไปถอยกลับแล้วแบบเฮ้ยยังไงปี 1925 ไม่ได้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นข้างบนเนาะ เพราะว่าอย่างที่เล่าไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะช่วง Let Trade Line นะคะว่า ราคาทำโครงสร้างแบบว่ามีโอกาส turn เป็นขาขึ้นแล้วนะคะโครงสร้างในฝันของเราก็ค่อนข้าง complete นะคะ แล้วก็กำลังเล็งว่า กรอบล่างสุดท้ายของเราเนี่ยใช่บริเวณราคา 1903 หรือเปล่านั่นเองนะคะเพราะว่าลงมาติดอยู่ที่ 1903 แล้วก็เด้งขึ้นไปเลยเนี่ยนะคะถอยลงมารอบนี้ถ้าไม่หลุด 1912 เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสขึ้นไปต่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันเลือกทางว่ามันจะขึ้นต่อนะ ก็คือมันพยายามที่จะปีน 1925 ให้ได้นะคะ เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญนะคะก็คือบริเวณนี้นะครับ แถว Fibonacci 50 เลยนะ ที่บริเวณราคา 1934 นะคะ และวันนี้นะคะสุดระยะสวิงรายวันข้างบนนะคะ อยู่ที่บริเวณราคา เช็คให้แป๊บนึงนะ 1939 เนาะโอเคเนาะแต่ว่าถ้าวิ่งขึ้นได้ตามโครงสร้างในฝันเนี่ยก็คิดว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงโซนที่ 61.8 นะคะที่ 1946 โอเคเนาะสำหรับมุมมองราคาของทองคำวันนี้นะคะก็ ถ้าไม่มีข่าวหรือว่าปัจจัยอะไรกระตุ้นมากเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งติดอยู่ในกรอบ4ชั่วโมงก่อนนะคะแล้วก็ ทีนี้ถ้ามีข่าวปัจจัยกระตุ้นให้ดูจุดวัดใจ 2 จุดที่เราบอกไปแล้วนะคะก็คือไม่ควรปีนเลย 1925 หรือว่าถ้าหลุดลงมาข้างล่างนะคะก็นะให้เช็คที่ level support นะครับ แล้วถ้ามีโอกาสที่จะ turn ขึ้นไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งเนี่ย ลงมาสร้างกรอบราคาล่างก็ไม่ควรหลุดระยะสวิงรายวันเนาะโอเคเนาะเห็นภาพแหละ โอเคนะคะอย่าลืมเช็คข่าวสารในตารางด้วยนะสำหรับการเทรดวันนี้เพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้นะคะมีแต่ข่าวที่ค่อนข้างรุนแรงที่จะกระทบกับสกุลเงินดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้าบ๊ายบาย